เดี๋ยวเรามาดู ความแรงกันนะครับว่าเดิมๆจากโรงงานมันแรงเท่าไหร่ แน่ใจจะมองเห็นหรือเปล่าครับ โอ้ยไม่ได้ใส่ลูก โอเค ลองดูนะครับ432ครับ ดูนัดที่2 434ครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันเสถียรหรือเปล่า433ครับ เริ่มทะลุเลยนะครับ33 36โอเคครับ ประมาณนี้ครับ400เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ433นะครับ ก็ ทะลุเลยนะครับ เครื่อง โอเค เป็นไงบ้างครับกับเจ้าตัวนี้ e&c hk416D นะครับ ก็ ถือว่าก้าวกระโดดอีกขั้นหนึ่งของปืน จีน ค่าย e&c นะครับ ทำออกมาก็ ให้ดูเนื้องานอีกครั้งครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป จะไปดูความแม่นยำกันนะครับ ถ้ามีเวลาก็จะอัดคลิป ดูความแม่นยำว่า มัน อยู่ในระดับไหนนะครับ พัฒนาขึ้นมากแค่ไหน เพราะว่าข้อด้อยของมันก็คืออยู่ที่มอเตอร์กับตัว hop นะครับ ของปืนจีนแทบทุกค่าย อาจจะเป็นจินกงที่ว่ามอเตอร์เขาค่อนข้างจะดี แต่นะ e&c ก็จะเป็นมอเตอร์ที่เป็นข้อด้อย แต่ว่าส่วนอื่นๆถือว่า ใส่ใจรายละเอียดมากครับในล็อตนี้ ก็ จบการรีวิวไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ